สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพาแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับลำดับและอนุกรมนะคะ สอนโดยครูเพชรอุไรชามาศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ปัญหาที่คุณครูนำเสนอวันนี้เป็นยังไงนะคะ เรามาวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหานี้เลยค่ะ สถานการณ์ปัญหานี้บอกว่า ยาย่าออมเงินทุกเดือนเป็นเวลา 30 เดือน โดยออมเดือนแรก 200 บาท เดือนที่ 2 250 บาท เดือนที่ 3 300 บาท และเดือนต่อๆไปออมเงินเพิ่มจากเดือนที่แล้ว 50 บาท ยาย่าออมเงินได้ทั้งหมดกี่บาท สำหรับวิธีคิดในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ อันดับแรกเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก็คือว่าวิเคราะห์ว่าโจทย์ให้อะไรมาและโจทย์ถามหาอะไรบ้างนะคะ เรามาดูวิเคราะห์โจทย์เลย ยาย่าออมเงินทุกเดือนเป็นเวลา 30 เดือน เป็นเวลา 30 เดือนนี้คืออะไรเอ่ย n นะคะ n เท่ากับ 30 นั่นเอง โดยออมเดือนแรก 200 บาท ออมเดือนแรก 200 บาท ก็คืออะไรเอ่ย เดือนแรก 200 บาทก็คือพจน์ที่ 1 นะคะ 200 บาท แล้วก็อะไรคะ เดือนที่ 2 250 บาทก็คือ เดือนที่ 2 250 บาทนะคะ ก็คือ A2 ใช่ไหมคะ 250 บาท เดือนที่ 3 เดือนที่ 3 300 บาท นี่ 300 บาท และเดือนต่อๆไปนะคะ ออมเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว 50 บาท ออมเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว 50 บาทนี้ก็คือให้ D มานะคะ D ก็คือ ผลต่างร่วมนะคะ เพิ่มขึ้นทีละ 50 ก็ D ก็เลยเป็นบวก ต่อมานะคะ ยาย่าออมเงินทั้งหมดได้กี่บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามตัวนี้ก็คือถามหาผลรวม ผลรวมก็คือ SN SN N เป็นเท่าไหร่จากการวิเคราะห์ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ 30 เดือน ก็คือถามหาผลรวม 30 เดือน ก็คือผลรวมของเงินยาย่าทั้งหมด 30 เดือนนะคะ เป็นเงินเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อไปวางแผนการแก้ปัญหานะคะ เราก็คือใช้ สูตร อนุกรม เลขคณิต นี่ ใช้สูตรอนุกรมเลขคณิต Sn เท่ากับ n ส่วน 2 มันมี 2 สูตรก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 วงคูณวงเล็บ a 1บวก an แต่เราจะใช้สูตร an ไหม เราไม่ควรใช้สูตร an เพราะว่าเราไม่รู้พจน์สุดท้ายนะคะ ว่าพจน์ a 30 เดือนที่ 30 ยาย่าออมเงินกี่บาทนะเราไม่รู้ ดังนั้นเราก็ควรจะไปใช้สูตรที่แทนค่า an เท่ากับ a 1บวก n an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d มันก็จะได้สูตร Sn ที่ 2 ก็คือเท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2 a 1บวก n ลบ1คูณ d ใช้สูตรนี้นะคะ มันมาจากการแทนค่า an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นั่นเองก็เลยได้สูตรนี้ขึ้นมานะคะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาเลยค่ะแทนค่า จากสูตร S n คือ 30 เท่ากับ 30 ส่วน 2 คูณ 2 a 1ก็คือ 30ขออภัยค่ะ a 1ไม่ใช่ 30 นะ ครู ดู n ผิดนะคะ n มันคือ 30 a 1นะคือ 200 เห็นอยู่ตำแหน่งแรก ตาลายนะคะ ก็คือ 200 ขออภัยค่ะ บวก n ก็คือ 30 เดือน ลบ 1 ตามสูตร คูณ d ก็คือ 50 นะคะ s 30 เท่ากับ 30 หาร 2 ก็คือ 15 คูณกับ 400 บวก 29 คูณ 50 ได้เท่าไหร่เอ่ย s 30 เท่ากับ 15 คูณกับ 400 29 คูณ 50 เติม 0 ได้เลย 5 9 45 ใส่ 5 ทด 4 5 2 เป็น 10 ทด 4 เป็น 14 นะคะ 1,450 ต่อไป s 30 ก็เท่ากับ 15 คูณกับ 1,850 นะคะ เราก็จะมาทดหน่อยเพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะคะ ขออนุญาตทดด้วยปากกาเขียว ทดนะคะ ทด 1,850 คูณกับ 15 50 ได้ 0 5 5 25 ทด 2 5 8 40 ทด 2 เป็น 42 ใส่ 2 ทด 4 5 1 เป็น 5 เป็น 9 นะคะ เติม 0 หลักหน่วย แล้วก็ 1 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณไรค่าเท่าเดิมก็ได้ 5 แล้วก็ 8 1 ตามลำดับจากท้าย มาหน้านะคะ ขออภัยคุณครูเติม ผิด ตรง ลูกน้ำอ่ะอย่าเพิ่งเติมแล้วค่อยเติมทีเดียวแล้วกันนำมาบวกกันก่อนค่ะ 0 5 7 17 ทด 1เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วว่า S 30 ผลรวม 30 ผลแรก หรือ เงินผลรวมของเงินยาย่า 30 เดือนเป็นเงิน 27,750 บาท สรุปนะคะยาย่าออมเงินได้ทั้งหมดนะคะ 27,750 บาทนะคะ โอเคค่ะ สำหรับข้อนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะคะ